ก็เตียน เอาอยากทำนะคะ อยากทำนะคะ ทำยังไงเอ่ย โอ้ย เก่งจังเลย เออ หืมเขาต้องทาให้ทั่วๆหรือเปล่าลูก หืมทาให้ทั่วไหม อืมหลังจากไข่แล้วเลยจ้ะนี่เหลือแต่กระดูกลูกชายข่อย ติดไวรัสอยู่โรงเรียน
Mama.
<laughs> หากเบิดคืนสองคืนนะคะ พาไปหาหมอเมื่อวานนี้แต่เขียว ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ฉีดยาให้ละจ้ะพี่น้องอยู่นี่นั่นจะไม่ยังเป็นหยัง เออ ถ้าจะเขาได้ตึกกว่าสิแล้วจะไปกดมันลงสิลูกไม่ต้องกดมันลงทำว่ามือ โนโนสิไม่ต้องกดมันลงมามาบอกว่าไม่ต้องกดมันลงน่ะนะ เออ เฮ็ดขนมปังกินเอง ใส่แค่เกลือนะคะ แล้วก็ น้ำมันโอลีฟนะคะ
Mama, not here.
ฮะ
Wait some more.
โอ้ยมาใหม่นี่ไงให้ดูวิวข้างนอกด้วยไงลูก
It's here.
อือฮึ ไอ้ยังไปกดมันลงไม่ต้องไปกดมันลงนะ
One.
ไม่ต้องเล่นนะ ต้องเล่นเลยนะ เออกดสีเหลียวนี่ เออ เอาเป็นชั่วโมงแล้วครับไม่ต้องกดมันลงลูกไม่ต้องกดอีซะ หืม นี่มามาบอกว่าไม่ต้องกดมันลงเบิ้งนี่มามาเฮ็ดมามาทิดอยู่ ทำอย่างนี้นะคะ อืม
Mm, not here.
จับไว้จับไว้กับมามา
Oh yeah.
โอ้ โอ้ยตายบอกกู ไอ้มาให้มัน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 ถึกเนี่ยมันถึกเนี่ยมาเอาหมุนไป
Yeah.
เอามาใส่เร็วๆมันแห้งแล้วขนมปังนะมันแห้งแล้วลูก
I'm not finished.
Not finished.
Yes, Mama.
อืม
I wish
อืม
one one one.
อืม อืม
Oh no, one is that.
โอ้ยไม่เสียสักทีอะวันนี้ ขนมปังหน้าแห้งหมดแล้ว อืม มันเป็นอะไรเหรอลูก มันเป็นอะไรโอ้ยมันหยดข้างๆนะลูก มันแห้งนั่นน่ะ ไม่ต้องให้มันหยดเลยนะ เห็นไหมมันหยดข้างๆ มันจะได้เช็ดออกนั่นน่ะ เนี่ย เนี่ยมันหยดอยู่ข้างๆนี่เห็นไหมนี่ เอาเอาให้มันจบสินี่ อีกจะหาก่อนนี่เห็นบ่นี่ อีกห้าลูกนี่ หมุนมา เอาใส่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยป้ายมัน ไอ้ ป้ายมันให้มันจบป้ายให้มันจบครับ
Mama,
หืม
I will miracle.
เมียโคทำไม สวัสดีครับก่อน
I pick up.
Doing by hand ดิทำไง doing by hand สวยๆนะทำไงหืมสวัสดีครับ by hand ก่อน by hand ให้มามาดูก่อนเร็วทำไง Doing by hand ทำไง สวัสดีครับ bye bye ครับ สวัสดีครับก่อนลูกโอ้ตาเบ๋อเลย